บุหรี่มือบุหรี่มือสองเนี่ยหรือว่า second hand smoker เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงเหมือนกัน คือด้วยไวรัสเนี่ยครับไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งปอดครับแต่ว่าถ้าเราติดเชื้อรุนแรงครับติดเชื้อไวรัสรุนแรงจนเป็นปอดอักเสบปอดบวมเยอะๆเนี่ยครับ ใช้ยาครับปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้ยามุ่งเป้าได้ในมะเร็งปอดไม่ต้องใช้เคมีบำบัด สวัสดีครับผมนายแพทย์ปณทัศน์ แก้ววาทีครับเป็นอายุรแพทย์สาขามะเร็งวิทยาประจำโรงพยาบาลจุฬารัตน์ เก้า แอร์พอร์ตครับ มะเร็งปอดเนี่ยครับสาเหตุคือที่ทราบกันคือสูบบุหรี่สองคือเราทำงานในมลภาวะเช่นทำในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีควันเยอะๆสามคือการที่เราเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ปอดเนี่ยอักเสบนานๆเช่นเป็นโรคถุงลมโป่งพองนานๆหรือว่าเป็นปอดเป็นพังผืดนานๆนะครับหรือปอดติดเชื้อนานๆเนี่ยครับก็ทำให้เพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็งได้ อันตรายน้อยกว่าครับอันตรายน้อยกว่าแต่บุหรี่มือบุหรี่มือสองเนี่ยหรือว่า second hand smoker เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงเหมือนกันอันตรายแต่ไม่เท่าการสูบเองครับ คือด้วยไวรัสเนี่ยครับไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งปอดครับแต่ว่าถ้าเราติดเชื้อรุนแรงครับติดเชื้อไวรัสรุนแรงจนเป็นปอดอักเสบปอดบวมเยอะๆเนี่ยครับพอหลังจากที่เราหายเนี่ยปอดมันเป็นพังผืดเนี่ยครับถ้าเราคงไว้นานๆมันไม่หายสนิทเนี่ยก็เพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดได้ คนไข้มะเร็งปอดมักจะมีอาการไอครับไอเหนื่อยหายใจไม่อิ่มบางคนก็ไอเป็นเลือด ครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนครับบางคนเนี่ยถ้าระยะลุกลามเนี่ยครับเช่นลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเราก็จะคลำได้ก้อนที่คอครับหรือบางคนลุกลามไปตับเราก็จะมีอาการแน่นท้องร่วมด้วยร่วมกับมีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดกินไม่ได้ โรคมะเร็งปอดนะครับ เราแบ่งเป็นสองระยะเหมือนกันครับหนึ่งคือระยะเริ่มต้นกับระยะลุกลามครับถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยครับ เราก็ใช้วิธีการผ่าตัดผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกครับตามด้วยการให้เคมีบำบัดเพื่อป้องกันไม่ให้โรคกลับมาเป็นซ้ำครับอีกกรณีหนึ่งคือระยะลุกลามครับระยะลุกลามเนี่ยเราก็ใช้ยาครับปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้ยามุ่งเป้าได้ในมะเร็งปอดไม่ต้องใช้เคมีบำบัดใช้ยามุ่งเป้าเนี่ยส่วนใหญ่คือเป็นยาเม็ดเรากินเพื่อให้ก้อนขนาดเล็กลงมากที่สุดนะครับแต่มันไม่ได้หายขาดนะครับก้อนเล็กลงมากอาการไออาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดก็จะดีขึ้นเราก็จะมีชีวิตได้ตามปกติเหมือนเป็นเบาหวานนะครับที่ไม่หายขาดแต่เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกับมะเร็งปอดได้ หนึ่งคือไม่สูบบุหรี่นะครับสองคือหลีกเลี่ยงการอยู่ในมลภาวะที่มีควันพิษเยอะๆเช่นในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆถนนหนทางที่มีฝุ่นเยอะๆสามคือก็ในคนที่มีความเสี่ยงครับคือทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูปอดครับว่ามีก้อนที่แบบมีก้อนมะเร็งที่มีก้อนเนื้อที่สงสัยการเป็นมะเร็งหรือเปล่าครับสองคือเราอาจจะทำการเอ็กซเรย์ปอดธรรมดาปีละหนึ่งครั้งก็พอครับ